สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับ YouTube โต๊ะพัง นะ วิเคราะห์วิจารณ์มวยชี้ตัวดีตัวเด็ดนะครับ สำหรับสัปดาห์นี้นะก็วันพฤหัสแล้วนะครับพรุ่งนี้ก็มวยจะขึ้นชกแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์วิจารณ์กันอีกคู่หนึ่งก็วิเคราะห์วิจารณ์กันมา3คู่แล้วนะ คู่นี้ก็เป็น เรียกว่าไง เป็นคู่ที่แฟนมวยเรียกร้องมาแล้วกันนะครับ ก็จะเป็นคู่ระหว่างทองลำพูน FA Group นะกับมังกรบูมเด็กเซียน นะครับเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลนักมวยกันเลยดีกว่านะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ดูที่มังกรกันก่อนนะมังกรบูมเด็กเซียนนะครับส่วนสูง5ฟุต2นิ้ว159เซน นะครับอายุ23ปีซ้อมอยู่ที่บูมเด็กเซียนนะครับ มังกรเนี่ยมาชกในรายการวันทั้งหมด4ไฟต์นะชนะ2แพ้2นะครับก็เป็นการชนะน็อก1ครั้งนะครับชนะคะแนน1ครั้งแล้วก็แพ้น็อก1ครั้งนะแพ้คะแนน1ครั้ง นะครับสถิตินะก็ไฟต์แรกเลยนะครับแพ้ทรงชัยน้อยเกียรติทรงฤทธิ์นะเป็นการแพ้น็อกยกที่3นะครับแล้วก็แพ้คะแนนไม้สังคำสอยิ่งเจริญการช่างนะครับ2ไฟต์ล่าสุดถือว่าทำผลงานได้ดีก็คือชนะคะแนนแก่นเหล็กสอโชคมีชัยนะไฟต์ล่าสุดชนะน็อกยกแรกโปเยแอดสันป่าตอง นะครับอัตราการปิดเกมก็ 50% นะครับ สำหรับมังกรบูมเด็กเซียนนะเป็นมวยบู๊นะครับอาวุธเนี่ย หมัดค่อนข้างหนักแรงเลยแหละนะเป็นมวยเตะขาต่อยหมัดนะครับวงในไม่ค่อยมี นะ เดี๋ยวเรามาดู นักชกคู่ต่อสู้ของเขากันนะ สำหรับทองลำพูน FA Group นะครับ ทองลำพูน FA Group เนี่ยหนัก 116.62 นะ 52.9 กิโลกรัม ส่วนสูง5ฟุต4นิ้วนะครับ165เซนนะอายุ21ปีซ้อมอยู่ที่ FA Group ทองลำพูนเนี่ยมาชกในรายการวันทั้งหมด4ไฟต์นะครับทำผลงานได้ยอดเยี่ยมก็คือชนะรวดนะเป็นการชนะน็อก2ครั้งนะครับ TKO 1ครั้งแล้วก็ชนะคะแนน1ครั้ง นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูคู่ชกของเขานะอภิเดชไฟแรกชนะคะแนนอภิเดชน้ำดื่มหมี77นะแล้วก็ชนะน็อกยกที่2ก้องสุรินทร์สจเล็กเมืองนนท์นะครับก่อนจะมาชนะน็อกยกที่2ประกายเพชรเล็กอีมิเนนแอร์นะครับแล้วก็ไฟล่าสุดนะชนะ TKO ยกที่2ท็อปกันกอการลวก นะครับ อัตราการปิดเกมก็ 75% นะครับ ทองลำพูนนะครับทองลำพูนก็เป็นมวย คือพื้นเดิมเนี่ยเขาเป็นมวยเข่า นะครับเป็นมวยบู๊มวยเข่านะครับพอมาอยู่ในรายการ วันก็มีการเสริมหมัดเข้ามานะครับ ทองลำพูนเป็นมวย ทนหมัดทนศอกทนแข้งทนอาวุธนะครับ อาจจะไม่พลิ้ว หรือว่าการป้องกันตัวอาจจะมีหลุดมีหลวมนะแต่ว่าเขาเป็นมวยที่ถึกทนนะครับ ไม่ค่อยเจ็บไม่ค่อยปวดนะ เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลเปรียบเทียบสักนิดหนึ่งเดี๋ยวเรามาดู นี่ก่อนดีกว่า ข้อมูลในมวย5ยกก่อนนะครับ ข้อมูลในมวย5ยกเนี่ยต้องบอกว่าทางด้านบูมเด็กเซียนนะมังกรบูมเด็กเซียนเนี่ยจะชกอยู่ในพิกัดน้ำหนักที่มากกว่า นะครับ ดูสถิติในมวย5ยกกันหน่อยดีกว่านะครับเอามาเริ่มจาก ช่อง7นะครับ ก็ แพ้หยกคีรี DN มวยไทยนะแล้วก็ข้ามมา ไฟมวยไทยเกียรติเพชรนะครับก็ชนะพยัคฆ์อุดรพุ่มพันม่วง นะครับแล้วก็ชนะน็อกเพชรน้องเนยพอหอมกลิ่น นะ สำหรับทางด้าน มังกรบูมเด็กเซียนนะครับส่วน ทองลำพูน นะทองลำพูนนะครับ ทองลำพูนเนี่ยจะชกอยู่ในพิกัดน้ำหนักที่น้อยกว่านะ เจ้า มังกรเนี่ยถ้าอยู่ใน มวย5ยกเขาก็อยู่ประมาณ122นะครับส่วนทองลำพูนเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ117 118นะน้ำหนักก็จะต่างกันอยู่ประมาณสัก 2-3 ปอนด์นะครับใน มวยไทย5ยกนะแต่ถามว่า ถ้าจะชกกันจริงๆชกกันได้ไหมก็น่าจะชกกันได้นะครับดูสถิติในมวยไทย5ยกหน่อยนะครับ มวยไทย5ยกนี่ก็จะเริ่มจากศึกมวยไทยรากหญ้าวิถีถิ่นไทยนะครับก็แพ้โปเยแอสสันป่าตอง นะครับในศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชรก็ชนะน็อกดีเซลเร็ก นะในศึกอมรินทร์ซูเปอร์ไฟท์นะก็แพ้แก่นเหล็กสอโชคมีชัยนะครับ ศึกมวยไทย7สีก็ชนะน็อกนินจาเต่าสอจอโต้งปัดจีนนะครับ เดี๋ยวมาดูข้อมูลเปรียบเทียบ สักนิดหนึ่งนะดูเป็นข้อมูลเชิงลึกกันก่อน นะครับ เรามาเริ่มที่มังกรกันก่อนนะครับมังกรเนี่ยชกในรายการวันสถิติก็อย่างที่บอกนะครับชนะ2แพ้2นะ สถิติรวมเนี่ยชกมาทั้งหมด80ถึงไหมเนี่ย55กับ23ประมาณ80โดยประมาณแล้วกันนะขี้เกียจบวกนะครับ สูง159นะสถิติการออกหมัดออกอาวุธสถิติการออกอาวุธนะครับก็จะเน้นไปที่ เป้าบนซะเป็นส่วนใหญ่ นะครับส่วนอัตราการป้องกันก็ ก็ถือว่าทำได้พอใช้ได้นะครับค่อนข้างดีนะแต่ส่วนตัวผมมอง ยังไม่ดีเท่าที่ควรนะสำหรับการเก็บอาวุธของมังกร นะครับเดี๋ยวมาดู ทองลำพูนกันบ้าง ทองลำพูน FA Group นะครับก็ถ้าเป็นมวยไทย <coughs> ถ้าเป็นมวยไทยสถิติรวมนะครับ สถิติในวันก็4ชนะ0นะอย่างที่บอกถ้าเป็นสถิติรวมก็ชกมาน้อยกว่านะชกมาแค่57ไฟต์เอง นะครับถือว่าไม่เยอะเลยนะถ้าเป็นมวยไทย5ยกนะครับ มาดูสถิติ รวมกันบ้าง สถิติการออกอาวุธกันบ้างนะครับ ก็เหมือนกันนะจะเน้นไปที่เป้าบน นะครับส่วน การป้องกันนะครับก็ต้องบอกว่า เก็บอาวุธค่อนข้างดีนะก็คือเขาไม่ใช่มวย ผิวหรอกเป็นมวยแบบว่าบล็อกหมัดบล็อกแข้งนะครับแล้วก็ คอย โต้คอยสวนนะครับก็ถือว่าบล็อกหมัดบล็อกเข่าบล็อกแข้งได้ดีนะสำหรับทางด้านทองลำพูนทำได้ดีกว่ามังกรนะครับ ดูข้อมูลเปรียบเทียบนิดนึงนะ เรามาดูข้อมูลเปรียบเทียบนะครับ ส่วนสูงเนี่ยเป็นทางด้าน ทองลำพูนเนี่ยสูงกว่าถึง6เซนเชียวนะโอ้ถือว่าเยอะเหมือนกันนะอายุก็น้อยกว่านะครับ เรามาดูสถิติเปรียบเทียบตรงนี้หน่อยกัน สถิติเนี่ยก็ เป็นมวยสไตล์เดียวกันนะในการออกอาวุธ เป็นมวยออกอาวุธคล้ายๆกัน นะครับ ส่วน การป้องกันเนี่ยต้องบอกว่าทองลำพูนทำได้ดีกว่าคือมังกรเป็นมวยบู๊นะครับบู๊แบบ อาวุธหนักแรงอ่ะ ถ้าโดนหมัดก็หลับได้เหมือนกันนะแล้วก็วันนี้ดูเวทจะใหญ่กว่าทาง ทองลำพูนนิดๆด้วยแหละนะครับแต่ผม วันนี้ ผลการชั่งน้ำหนักมันชั่งมาแล้วอ่ะ ทองลำพูนหนักกว่าหน่อยนึงด้วยวันนี้นะ ก็คิดว่าไม่น่าจะเสียเปรียบนะครับเพราะว่าสูงกว่าถึง6เซนนะเรื่องรูปร่างเนี่ยผมมองว่า ไอ้พิกัดน้ำหนักใน5ยกเนี่ยคงคิดว่าคงไม่น่าจะมีผลนะเพราะว่าทองลำพูนสูงกว่า นะครับ ส่วน รูปมวยดีกว่ารูปมวยวันนั้นเนี่ยผมมองว่า ทางเจ้ามังกรเนี่ยเป็นมวยบู๊มวยเดินนะมวยแรก แล้วทองลำพูนไม่ใช่มวยผิวนะครับก็ต้องโดนหมัดของมังกรอยู่แล้วแหละถ้าบล็อกไม่ดีมีสิทธิ์หลับ นะครับแต่ อย่างนี้ วันนั้นนะวันที่ มังกรเนี่ยเจอกับทรงชัยน้อยเนี่ย ผมมองว่า ถ้าไปดวลหมัดเนี่ย มันจะสู้เจ้ามังกรยากมังกรมีความแรงความหนักนะครับผมชอบบูชอบแลกอยู่แล้วนะวันนั้นทรงชัยน้อยเปลี่ยนเกมมาเป็นเข่า อยู่เลยทันที นะครับแล้ววันนี้ ทองลำพูนพื้นเดิมเป็นมวยเข่า นะ แล้ว โอ้โหวันนั้นเนี่ยเจ้าทรงชัยน้อยเล็กกว่า พวกตีซะเกือบตายนะแล้ววันนี้ทองลำพูนใหญ่กว่าด้วยซ้ำ นะครับคือถ้าออกหมัด สู้ไม่ได้เปลี่ยนมาเป็นเข่าเนี่ยมองยังไงก็น่าจะกินนะวันนี้ ฉะนั้นวันนี้ทัศนคติก็คงจะฟันธงไปที่ทองลำพูนนะครับก็ดูดีกว่า ผมมองดูดีกว่าทุกอย่างอ่ะ หมัดก็หนักนะสำหรับทองลำพูนนะครับดูดีกว่าทุกอย่างอาจจะเสียเปรียบก็คือ กระดูกประสบการณ์ในมวย5ยกนะเพราะว่าทาง มังกรเนี่ยชั่วโมงบินเนี่ยจะสูงกว่า นะครับแต่ ผมดูการยืนมวยอ่ะ มันไม่แตกต่างกันเลยอ่ะนะเจ้ามังกรเนี่ยกระดูกประสบการณ์ดีกว่าแต่ว่า เดินมวยไม่สวย นะครับเจ้าทองลำพูนยืนมวยเดินมวยสวยกว่านะวันนี้ทัศนคติออกไปที่ทองลำพูนนะครับ วันนี้ การวิเคราะห์ฟันธงก็ จบกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอกาสหน้านะครับมีคลิปดีๆ นะครับมีคู่มวยดีๆมีสกู๊ปดีๆนะครับจะเอามานำเสนอให้กัน นะสำหรับคนที่ยังไม่ได้กดติดตามกด Subscribe ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้กันด้วย นะครับสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะก็คงต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ